น้ำซุปร้อนๆ เส้นเหนียวนุ่ม รสชาติจัดจ้าน หน้าร้านมีเรือไม้เป็นเอกลักษณ์ แถมยังราคาถูก ใช่แล้วล่ะครับ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ หนึ่งในเมนูยอดฮิตของคนไทยเราอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองครับ แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือที่หลายๆ คนชื่นชอบเนี่ย เคยรู้กันหรือเปล่าครับว่า มีต้นกำเนิดมาได้ยังไง ซึ่งในเรื่องนี้หลายๆ คนอาจจะพอรู้กันอยู่บ้างนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวจริง ๆ แล้วเนี่ยมีมายาวนานเป็นร้อยปี แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือล่ะ มีการพัฒนามาอย่างไร แล้วทำไมเมื่อพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยทุกคนจะต้องเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตกันด้วย มันมีที่มาจากไหน วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ที่มาของก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนั้น มีข้อสันนิษฐานที่ต้องย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยอาณาจักรอยุธยามีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมากมาย และในการค้าขายกับชาวจีนนั้น ก็มีการนำวัฒนธรรมอาหารจีนเนี่ยมาดัดแปลงครับ แล้วก็เรียกมันว่าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมที่กินกันบนเรือณสมัยนั้นล่ะครับ เพราะว่าชาวอยุธยาเนี่ยใช้เรือในการสัญจรเป็นหลัก และถือว่าเป็นอาหารที่แปลกใหม่มากๆ โดยหลังจากนั้นก็มีการนำไปพัฒนาเป็นอาหารอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็มีการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นเอง หลังจากนั้นนั่นเองครับ ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ก็ได้ออกนโยบายสร้างชาติด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจแบบชาตินิยม โดยมีคำขวัญว่า ไทยทำ ไทยขาย ไทยใช้ ไทยกิน ซึ่งณตอนนั้นประเทศไทยกำลังตกอยู่ในสภาวะข้าวยากหมากแพง และเศรษฐกิจก็ตกต่ำอยู่ครับ ก็เลยมีการสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยขายแล้วก็บริโภคก๋วยเตี๋ยวกันมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นหนึ่งในแนวทางการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ เพราะเดิมทีการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นอาชีพแรกเริ่มของคนจีน ที่เข้ามาตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ในเมืองไทย และด้วยเหตุนี้แทนที่จะให้คนจีนที่ขายอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งถ้าเป็นช่วงตรุษจีนเมื่อไหร่ เราก็จะหากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกันยากมากเท่านั้นครับ เพราะว่าคนจีนเนี่ยก็จะหยุดขาย ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็มีการผลักดันให้ประชาชนคนไทย หันมาขายและบริโภคกันเองซะเลย เพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ และสร้างเม็ดเงินให้หมุนเวียนภายในประเทศนั่นเองครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรารู้จักกัน ก็คือก๋วยเตี๋ยวแบบไทยชนิดหนึ่ง ที่มีรสชาติจัดจ้าน น้ำก๋วยเตี๋ยวสีข้นคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเพราะใส่เครื่องปรุงที่ต่างจากก๋วยเตี๋ยวชนิดอื่น เช่นซีอิ๊วดำเต้าหู้ยี้เป็นต้น และยังมีน้ำตกที่ใส่เลือดวัว หรือเลือดหมูผสมกับเกลือ เพื่อปรุงใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวอีกด้วยล่ะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตที่โด่งดัง และทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ก็มีหลากหลายข้อสันนิษฐานถึงต้นกำเนิดที่แท้จริง แต่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือต้นตำรับจากโกฮับนั่นเองครับ ซึ่งโกฮับถือว่าเป็นผู้สร้างตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต โดยย้อนไปตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ จากข้อมูลผู้รู้ที่อยู่ในท้องถิ่นได้กล่าวเอาไว้ว่า โกฮับเป็นชาวจีนไหหลำ แซ่เดิมคือแซ่ผู้ เกิดในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บ้านอยู่ข้างโรงพักเก่า ริมทางรถไฟ ติดกับประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ซึ่งโกฮับเนี่ยได้เริ่มขายก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อเขาอายุได้ราวๆ สามสิบ ปี ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยการพายเรือสำปั้นไปตามคลองรังสิตและคลองซอยต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้า พอถึงเที่ยงวันเนี่ยโกฮับก็จะพายเรือมาขายบริเวณปากคลองสว่าน ใต้ถุนสะพานแก้วนิมิตร หรือที่ชาวบ้านเนี่ยนิยมเรียกกันติดปากว่าสะพานแก้วในปัจจุบัน เพื่อขายก๋วยเตี๋ยวให้กับคนงานอู่เรือขุดคลองชลประทานรังสิตที่หยุดพักเที่ยงพอดิบพอดีล่ะครับโดยในสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับเนี่ยจะมีราคาชามละ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาท แต่ในยุคเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงร้านโกฮับร้านเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้านก็เล่ากันว่า ในสมัยนั้นเนี่ยจะมีเรือมาจอดขายอยู่หลายลำ ก็คือโกฮับขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตาแปะชุนเกาเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวหมู เจ๊กหัวทูกกับเจ๊กโอจิ๋วขายก๋วยเตี๋ยวชามละบาท แต่ด้วยความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกโกฮับก็เลยเป็นที่รู้จักมากที่สุดละครับและไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงแค่คนงานอู่เรือขุดเท่านั้นนะครับ ชาวดอนเมืองกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงก็พากันมารับประทานทุกวัน โดยคลองรังสิตในสมัยนั้นเนี่ยบ้านเรือนปลูกอยู่ห่างกัน ไม่หนาแน่นเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ น้ำในคลองใสสะอาด มองเห็นตัวปลาแหวกว่ายกินเศษอาหาร บริเวณริมคลองเนี่ยไม่มีต้นหญ้า ไม่มีผักตบชวา มองแล้วดูโล่งเตียน ไม่มีอะไรมากั้นหรือว่าปิดบัง เป็นทิวทัศน์ที่สะอาดและก็สวยงามเป็นอย่างมากล่ะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมาโกฮับเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือจนทำให้หลายๆคนรู้จักกันอย่างแพร่หลาย จนในสมัยที่มีการตัดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นถนนวิภาวดีรังสิตช่วงสะพานข้ามคลองรังสิตถ้าร้านไหนขายก๋วยเตี๋ยวหลายๆร้านเนี่ยก็จะขึ้นป้ายแข่งกันโดยกลยุทธ์หนึ่งของการดึงลูกค้าเข้าร้านก็คือการนำเอาชื่อของโกฮับมาการันตีความอร่อยเพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนกันอย่างแพร่หลายนั่นเองครับและในปัจจุบันก๋วยเตี๋ยวเรือก็ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของเทศบาลรังสิตไปโดยปริยาย แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นอีกมากมายหลายร้าน แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีสูตรก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเอง และถึงแม้ว่าวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวหันมาเปิดบนบกบ้าง เช่นในอาคารพาณิชย์ หรือว่าห้างสรรพสินค้า แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่มักจะต้องมีกันเกือบทุกร้าน เพื่อเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นก็คือการเอาเรือสำปั้นเนี่ยมาตั้งอยู่หน้าร้านนั่นเองครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือร้านไหนกันบ้าง หรือว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆที่อยากจะแนะนำก็สามารถแบ่งปันลายแทงกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ